วิชาหัวใจของธาตุทั้งสี่ หลวงปู่ศุขนั้นถือได้ว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านไสยเวทวิทยาคุณที่มีความเชี่ยวชาญและทรงอภิญญาอย่างเอกอุ ความคล่องแคล่วในการกำหนดจิตของท่านที่เรียกว่าวัดศรีนั้น ท่านทำได้อย่างชำนิชำนาญจนสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ภายในเวลาไม่กี่นาที ด้วยคุณวิเศษอย่างนี้เองที่ทำให้พระภิกษุในสมัยนั้น รวมถึงฆราวาสที่นิยมขลังต่างเดินทางมุ่งหน้าไปถวายตัวเป็นศิษย์กันมากราย แล้วก็มีทั้งผู้เรียนได้สำเร็จ ซึ่งก็แบ่งเป็นทั้งสำเร็จมากและสำเร็จน้อย รวมถึงเรียนไม่สำเร็จเลยก็มี หลวงพ่อนายอินทศรีโลวัดบางแจ้ง ตำบลหันสัง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เคยเล่าว่า เมื่อครั้งไปศึกษาวิชากับหลวงปู่ศุข ได้พบเห็นคนมาเรียนกับหลวงปู่มากมาย ซึ่งมีทั้งพระและโยม ในจำนวนคนที่มานั้นสิบคน จะเรียนได้สักหนึ่งหรือสองคน ก็นับว่ามากแล้ว เพราะหลวงปู่ท่านมีวิธีทดสอบจิตผู้มาเรียนที่น่าเกรงกลัวมาก กล่าวคือ ท่านจะให้ศิษย์นำไม้ไผ่ลำต้นใหญ่ พอที่คนจะปีนได้มาปักลงกับลานดิน ทำหลักให้แน่นหนามั่นคง ไผ่ลำนี้จะสูงมาก และตอนบนสุดจะตัดเป็นปล้องไว้ คล้ายกระบอกข้าวหลาม ศิษย์คนหนึ่งจะปีนขึ้นไปบรรจุน้ำมันในกระบอกด้านบนจนเต็ม แล้วค่อยลงมา ตอนนี้แหละที่หลวงปู่จะให้คนที่มาขอเรียนท่องคาถาสี่ตัว คือ นะ มะ พะ ทะ ซึ่งก็คือหัวใจของธาตุทั้งสี่ จากนั้นก็จะให้ปีนขึ้นไปให้ถึงยอดเสา เมื่อกลับลงมาได้แล้ว จึงจะถ่ายทอดวิชาชั้นสูงต่อไป เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะยาก เมื่อผู้มาเรียนตั้งหน้าปีนขึ้นไป แรกๆก็ไม่มีอะไร ต่อเมื่อขึ้นถึงกลางลำแล้ว ความมั่นคงของต้นไผ่ก็น้อยลง ไผ่ทั้งต้นก็เริ่มโอนเอ็นและสะเทือน แล้วน้ำมันที่บรรจุไว้ก็จะกระชอกออกมา พอคนปีนขึ้นไปสัมผัสกับน้ำมันก็จะลื่นพรวดพรวดลงข้างล่าง ถึงตรงนี้แหละที่น่ากลัว เพราะหลวงปู่ศุขจะยืนถือหอกใบพายอยู่ด้านล่างรอท่า พอคนปีนไหลลงมาถึงท่าน ท่านก็จะเอาหอกแทงก้นให้กลับขึ้นไป หล่นก็จะหล่น กลัวก้นจะทะลุก็กลัว จึงเกิดโกลาหลกัน พยายามปีนขึ้นไปก็ร่วงลงมา ลงมาแล้วก็ถูกแทงอีก อาการที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็เกิด ทีนี้จะทำอย่างไร ผู้มาเรียนนั่นแหละต้องเอาตัวเองเป็นที่พึ่ง ทำอะไรก็ไม่ได้ ก็ต้องว่าคาถาสี่คำ คือ นะ มะ พะ ทะ กำหนดจิตให้แนบแน่นอยู่กับคำบริกรรม กดจิตนิ่งอยู่อย่างนั้น เพราะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว เรื่องข้างนอกต้องปล่อยทิ้งทีเดียว แล้วคว้าจิตไว้เป็นเอก ทำจิตให้เป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้เองที่เมื่อจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคำบริกรรมแล้ว พระคาถาทั้งสี่ที่ถือได้ว่าเป็นแม่ธาตุใหญ่ก็สำแดงปาฏิหาริย์ เพราะเป็นต้นธาตุอยู่แล้ว ก็บันดาลให้ธาตุดิน คือเนื้อหนังมังสาที่บอบบางฉีกขาดง่าย เกิดเหนียวหนับราวกับยางรถสิบล้อ คมหอกที่หลวงปู่ทิ่มแทงก็ไม่ทำให้ได้รับความเจ็บปวดสาหัส และคมหอกนั้นก็ไม่สามารถทะลุหนังบางๆ ที่ถูกคุ้มด้วยพระเวทศักดิ์สิทธิ์ ผนวกกับจิตที่มั่นคง เมื่อได้อย่างนี้แล้ว หลวงปู่ท่านจึงถือว่าสอบผ่านในขั้นต้น นี่คือการทดลองอำนาจจิตของผู้มาเรียนว่ามีพื้นฐานดีหรือไม่อย่างไร เป็นอุบายที่แยบยลยากที่จะเข้าใจท่านได้ในทีแรกว่าท่านให้ทำอย่างนี้เพื่ออะไร ทำให้ผมนึกถึงคุณพ่อชุมชัยคีรี ที่เมื่อครั้งนำศิษย์ไปมัดไว้กับต้นไม้ในป่าช้า แล้วให้ภาวนาสะเดาะเชือกที่พันธนาการออกเอง ด้วยจิตที่หวาดกลัวของศิษย์ซึ่งต้องการออกไปให้พ้นสภาพนั้นโดยเร็ว ก็ไม่สนใจอะไรอีก แล้วตั้งหน้าภาวนาแต่คาถาสะเดาะเชือก กระทั่งเชือกหลุดลุ่ยออกเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรียกว่าได้สมาธิเพราะอาศัยกลัวเป็นเหตุ จึงคิดได้ว่าทำไมพระพุทธองค์จึงสั่งหมู่พระภิกษุว่าโน่นป่าช้า โน่นภูเขาเงื้อมผา ถ้ำใหญ่น้อย เป็นที่สงัดวิเวก ภิกษุทั้งหลาย เธอจงไปอยู่สถานที่อย่างนั้น เพราะสถานที่น่ากลัวดังกล่าว ทำให้จิตไม่กล้าแส่สายออกไปหาอารมณ์อะไร นอกจากเมื่อกลัวแล้ว ก็ต้องหันกลับมาพึ่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พึ่งตัวเองด้วยการบริกรรมอยู่แต่ภายในกายในจิต นับเป็นกุศโลบายที่ได้ผลอยู่ทุกกาลทุกสมัยโดยแท้ ในจำนวนผู้ที่เรียนวิชาได้สำเร็จนั้น ตามคำบอกเล่าที่สืบทอดกันมา ถึงหลวงพ่อมหาโพธิ์ญาณสังวโร วัดสุวรรณโคตมาราม หรือวัดคลองมอน อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ท่านบอกว่าการศึกษาวิทยาคุณในสำนักหลวงปู่ศุขนั้น ท่านแบ่งลำดับชั้นแห่งความสำเร็จในสูตรออกเป็นสี่ระดับ ด้วยหลวงปู่ศุขท่านมีตำรับแห่งวิทยาคุณมากมายให้ศึกษาและสั่งสอน หากการจะรู้ว่าใครสำเร็จขั้นใด นอกจากองค์หลวงปู่เองแล้ว ก็คงมีเพียงผู้สำเร็จเองเท่านั้น ที่จะบอกได้ว่าตนก้าวหน้าไปถึงไหน และหลวงปู่ศุขท่านได้แบ่งลำดับวิชาออกเป็นสี่คัมภีร์ คือ อิติปิโส หลวงพ่อมหาโพธิ์เล่าว่า องค์หลวงปู่ศุขนั้นท่านสำเร็จทั้งสี่ตัว กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สำเร็จสองตัว คือ อิติ ว่ากันว่าเพียงสำเร็จตัวอิเพียงตัวเดียวก็สามารถแสดงฤทธิ์ได้เป็นที่น่าเลื่อมใสยิ่งนัก ขอขอบคุณข้อมูลจากศิษย์มีครูด้วยนะครับ ท่านผู้เขียนอดีตเป็นพระมหา มีหน้าที่ไปอุปถากหลวงปู่ศุข ขณะที่อาราธนาท่านมาปลุกเสกพระชัยวัฒน์และพระปรกใบมะขาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ได้กล่าวไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อข้าพเจ้าไปอุปถากหลวงพ่อแล้ว มีชาวบ้านชาววัดมาขอให้หลวงพ่อลงกระหม่อมบ้าง ลงตะกรุดพิสมรบ้าง โดยยื่นแผ่นเงินทองนาคให้ลงคาถา บางคนขอเมตตา บางคนขอการค้าขาย หลวงพ่อให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ลง ข้าพเจ้าถามว่าการค้าขายจะให้ลงว่าอะไร หลวงพ่อบอกว่า ณชาลิติ บางคนขอเมตตา ข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงว่าอะไร หลวงพ่อพูดติดตลกว่า เมตยายไม่เอาหรือ เอาแต่เมตตาเท่านั้นหรือ คนขอจึงบอกขอเมตตาอย่างเดียว ข้าพเจ้าถามว่าจะให้ลงว่าอะไร ท่านบอกว่า ณเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู ข้าพเจ้าจึงบอกว่า หลวงพ่อครับ ผมไม่มีความขลัง ลงไปก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร หลวงพ่อบอกว่า มันอยู่ที่ผมเสกเป่านะคุณมหา ข้อนี้ยืนยันว่าเป็นความจริง เพราะระหว่างนั้น ข้าพเจ้าให้หลวงพ่อลงกระหม่อม แล้วท่านเสกเป่าไปที่ศีรษะตั้งหลายครั้ง เมื่อท่านเป่าที่กระหม่อมที่ไร ข้าพเจ้าขนลุกขนชันทั่วทั้งตัวทุกครั้ง ทั้งที่ข้าพเจ้าฝืนใจไม่ให้ขนลุกก็ลุกสู้ทุกครั้งที่ท่านเป่า ข้อนี้เป็นมหัศจรรย์จริงๆ ข้าพเจ้าคิดว่าจะเป็นแต่ข้าพเจ้าคนเดียว ไปสอบถามภิกษุอุปถากรูปอื่นๆ ก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกัน ข้อนี้ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าท่านสำเร็จสมถภาวนาแน่ๆ อันหนึ่ง ท่านเป็นพระที่น่าเคารพนับถือ สำรวมในศีลเป็นอย่างดี ไม่ใคร่พูดจา นั่งสงบอารมณ์เฉยๆ ไม่ถามอะไรท่านก็ไม่ตอบไม่พูด บางอย่างข้าพเจ้าถามหลวงพ่อ หลวงพ่อก็ตอบเลี่ยงไปทางอื่น เช่น เขาว่าหลวงพ่อเสกใบไม้เป็นต่อ และเสกผ้าเช็ดหน้าเป็นกระต่ายได้ และแสดงให้กรมหลวงชุมพรเห็นจนยอมเป็นศิษย์ หลวงพ่อตอบข้าพเจ้าว่าลวงโลก แล้วท่านก็นิ่งไม่ตอบว่าอะไรอีก หลวงพ่อพูดต่อไปว่าเวลานี้กรมหลวงชุมพรไปต่างประเทศเข้าใจว่าไปรับเรือพระร่วง ถ้าอยู่ก็ต้องมาหาท่านและปรนนิบัติท่านจนท่านกลับวัด แล้วว่ากรมหลวงชุมพรนี้ตกทะเลไม่ตายแม้จะมีสัตว์ร้ายก็ไม่ทำอันตรายได้ หลวงพ่ออยู่ที่กุฏิสมเด็จพระพุทธาจารย์นวมพุทธสอนมหาเถระเป็นเวลาสิบวันเศษ ได้ทราบว่าสมเด็จเรียนวิทยาคมกับหลวงพ่ออีกด้วย